ค่ะสวัสดีเด้อค่ะพี่ๆเพื่อนๆ กลับบ้านค่ะ พรุ่งนี้ยังหยุดอีกวัน เดินทางกับบรรยากาศฝนตก ท้องฟ้ามืดครึ้มครึ้ม <laughs> อืม ไม่ได้ไปเก็บผักเก็บหญ้าเลยค่ะพี่น้องอากาศแบบนี้ ดูไม้ปัดน้ำฝนค่ะทุกคน ดูไม้ปัดน้ำฝน แล้วก็ตาลาย ห้อยดาบแบกันที่แล้วว่าจะเขาจะสร้าง
Øh, kraftstation til det er til el fra alle solcellerne.
เนาะ
Og så skal der komme en fra en stor ledning fra Norge også.
อ๋อเขาจะสร้างไอ้นี่ ห้อยดาบ
Det bliver meget, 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 meget stort. Det er, øh, det er noget, der hedder Norsk Hydro. De har købt halvdelen af det der.
เนาะ ห้อยดาบ
Det er kun strøm.
ฝนตกแบบนี้จะไปไหนได้คะ ดูดงผักค่ะ ออกดอกแล้วนะคะ อาทิตย์หน้านี่ แดดออกนี่ก็เหลืองสะพรั่งไร่นะคะ ขอบคุณหลายๆ ที่ส่งฮักมา
Nej,
อุ้ม ช
og der er langt herfra og så over på den anden side.
ู Ej, det er ikke så langt det der. Det er bilen, de drejer der.
Ja, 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 jo, jo, men det er nødt til at holde det her.
Ja. Ja. I know that. Fordi det har ikke plads øh,
Nej.
høje. Det sidste gang, det ser rigtig, rigtig flot. Der, helt på hjørnet der.
Ved du hvad, jeg kører op og holde lige heroppe.
Bare køre hjem.
Ja, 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 det ved jeg godt, skat.
Ja, men lad os se, det er bliver, ja. Det har også stadigvæk, det er nogen, det er flot.
Ja.
ผักค่ะ ทุกคน แต่ว่าฝนมันตกลงเก็บไม่ได้
Nej, jeg, jeg,
เขายังไม่ได้ถ่ายทิ้งนะคะ
ja, nå, ja.
Ja, det ved jeg godt. Det bliver ændret, se. Det gode nu.
Ja, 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 ja.
Se.
Ja.
โอ้เยอะมาก แก่หมดแล้วค่ะทุกคน ไม่ได้กินละคะน้าปีนี้ ไม่ได้กินคะน้าหรอกค่ะปีนี้แก่หมด แล้วก็อากาศไม่ดี รถก็เยอะ Kan være langsom. Kan du se vej?
Ja, det går lige, det går lige, det er ikke så meget.
อ๋อ อ่าที่โอเค ฝนตก อากาศมืดครึ้มค่ะทุกคน ภายนอกคุณธนาอ๋อ หวัดดีค่ะพี่ไม้หวัดดีนะคะคุณ สุโพโตคุณธนากรใช่ไหมคะ ชื่ออะไรนะ <laughs> เอ้ยเดินทางกลับบ้านกับพี่ไม้ค่ะ ไปเก็บผักไม่ได้เลย ไม่ได้ผักอะไร สุดยอดเลยอ่ะ ฝน ตกทั้งอาทิตย์เลย ขอบคุณค่ะ ไปไหนไม่ได้จริงๆเลยว่าจะเข้าป่าไปเก็บกระเทียมก็ไม่ได้ไปค่ะพี่ไม้ ว่าจะไปทะเลไปเก็บคะน้าทะเลก็ไม่ได้ไปค่ะ มันตกทั้งคืนทั้งวันเลยค่ะพี่ไม้ อากาศก็หนาว ไปไหนไม่ได้เลย อยู่จังหวัดไหน โหยอยู่อยู่เมืองนอกค่ะ อยู่ประเทศเดนมาร์ก อยู่ประเทศเดนมาร์กนะคะ อันนี้ก็หนาวค่ะพี่ไมค์มันไม่ถึงสิบองศา ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ และอากาศแบบนี้จะให้ดูอะไรคะ จะให้ดูอะไรดีคะทุกคน เดี๋ยวจะไปถ่ายทำอีกทีหนึ่งเอ่อจะไปงานวันเกิดหลานสาวนะคะ สองขวบ น้องนิลิน อันนี้ถ่ายทางกลับบ้านก่อน <laughs> ทางโน้นก็ตกใช่ไหมคะพี่ไม้ แต่ตกมันก็ดีค่ะ เพราะว่าไม่ได้ไปทำงานเนาะ น้องก็ไม่ได้ปั่นจักรยานไปทำงานตอนเช้า วันไปทำงานก็อย่าตกกันแล้วกันค่ะ Det ser man ligner ikke så meget, men det er også meget. Fordi det dropper hin dag, hin nat.
Ja, ja. Nå, han kommer sgu så så selv
Det er mange ben, ikke?
godt.
Hvad?
Han skulle ikke køre der er hundrede.
Han er ikke travl jo.
Nej, du må så køre øh, stærkere i den store bil der.
ที่เดนมาร์กใช่ไหมคะทุกคนที่เดนมาร์กใช่ไหมคะคุณธนากรคุณ เอ่อ เอ่อบุบุโพโต นันแอดนันอยู่ที่ประเทศเดนมาร์กค่ะ แอดนันอยู่ที่ประเทศเดนมาร์กนะคะไม่ได้อยู่เมืองไทยค่ะ แต่ถ้าอยู่เมืองไทยก็อยู่จังหวัดราชบุรีค่ะ นี่เมืองนอกค่ะเมืองนอกประเทศเดนมาร์กเนาะ ทางบ้านเราก็เล่นสงกรานต์เสร็จแล้วใช่ไหมคะ วันนี้วันที่ยี่สิบแล้วนี่ แต่แถวบ้านนอกก็มีแบบสรงน้ำพระเป็นวันเนาะ ก็จะสรงน้ำพระไม่ตรงกัน ใบไม้ก็เริ่มเขียวแล้วนะคะข้างทาง ขึ้นไม่ถึงบ้านค่ะพี่ไม้ขี้เกียจขึ้นถึงบ้านเดี๋ยวก็ สิบกว่านาทีก็ลงแล้วค่ะ นะคะทุกคน ให้ดูบรรยากาศเดินทางว่าฝนมันตกมันไปไหนไม่ได้ กะว่าวันหยุดโพสต์เนาะ เอ่อ Easter Day กะว่าจะได้เข้าป่าไปหาเก็บผักก็ไม่ได้เข้าค่ะ ฝนแบบนี้ไปไหนไม่ได้ เนาะพ่อใหญ่เนาะ We cannot cure we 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 can ikke køre andre steder uden. Hun bliver hjemme. Hjemme og hjemme. Jeg snakker med dig, skat.
Nå, undskyld, jeg troede du. <laughs> Ja, ja.
Øh, tror, tror du, jeg snakker med andre mennesker her dansk?
Ja, det kunne da godt være, der var en dansker. Nej, ja, men det, det er kedeligt, det der, det er sgu godt nok.
สวัสดีค่ะ ชีวิตที่เหลืออยู่ พี่ไม้
Det er lidt kedeligt. Og så er der, det bliver ved at fortsætte i flere dage.
Ja.
Ja, det kunne lige være en dag, og så kunne man jo gå med selv med. Men øh,
อื ม
de lover heller ikke for godt være i morgen med dig, ikke?
Det er.
Jeg havde jo regnet med, at jeg skulle ud og lave noget i haven.
บอกกับตาว่าฉันพูดภาษาที่นี่ ฉันคิดว่าฉันพูดกับ เอ่อ ในโทรศัพท์เหรอ ฉันพูดกับเธอ อ๋อเหรอ ฉันคิดว่ามีคน มีคนเดนมาร์กมาฟัง <chuckles> เออ คุณจีชาแนลสวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ถ้ามีบ้านก็เขียนจดหมายน้อยไว้หลังบ้านนะคะ เอาขนมไปให้ทุกคนค่ะ จะมาอีกไม่มาอีก อันนั้นก็แล้วแต่นะคะ เดินทางปลอดภัยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ดูค่ะท้องฟ้า ตาไม่ต้องรีบ ดอกไม้ข้างทางก็ให้ขาวไปหมดนะคะ แต่ว่ามันมืดค่ะ ดูค่ะ ถ้าเป็นแบบ เอ่อ แดดออกนะ สวยงามมากเลยค่ะ การเดินทาง ไม่ติดตามหรอก เอ่อ ไก่แก่ โว้ย คือว่าจั่งซั้นเนาะ โอ้ย คือใจดำแท้ คือใจดำแท้ค่ะ บ่ติดตามก็ยังมาบอกอีก ทำให้ ทำให้ข้อยเสียใจหลายเด้ อ้าว หวัดดีค่ะคุณสาวตุ่มว่ามึงไม่อ่าน มึงไม่อ่านแชทกูเลย มันจะมาหยอกหยอกได้ยังไง ฮะ ฮะ ฮะคุณ คุณ คุณจะมาพูด มาเขียนขึ้นกูขึ้นมึงได้ยังไงคะ ฉันก็อ่านอยู่ ฉันก็บอกว่าฉันไม่ได้อยู่เมืองไทย ฉันอยู่เมืองนอก แต่เมืองไทยฉันอยู่จังหวัดราชบุรี หูได้ใส่เครื่อง เครื่องช่วยฟังหรือเปล่าคะ หูหนวกหรือเปล่าเนี่ย ฮะ จะมาหยอกข่อยเด้อ ข่อยของขึ้นง่าย ส่งกำลังใจนะคะ ขอบคุณค่ะคุณจิต ขอบคุณนะคะ หมอกหนานะ หมอกที่ไหนล่ะ ฝนตกค่ะ ฝนตก ตกทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะ ไปไหนไม่ได้ เข้าป่าก็ไม่ได้ จะพาไปเก็บกระเทียมก็ไม่ได้ จะพาไปเก็บคะน้าทะเลก็ไม่ได้ อ้าวฝนเหรอ <laughs> ฝนค่ะ ฝน ฝน เจ้าจะมาหยอกข่อยเด้อ ข่อย ข่อยเลือดลมข่อยมันพุ่งพล่านเร็ว นอนกอดกัน <laughs> เออ บ่แล้ว ขับรถเมือบ้านเนาะ สิไปวันเกิดหลานค่ะ เจ้านี่หยอกแรงเนาะ ข่อยบ่มักเลย คนเว้าจั่งซี้ ข่อยก็อ่านอยู่ อ่านจักว่าสิอ่านจั่งใด หูเจ้าหนวกบ่ฮึ หาพ่อใหญ่อันนี้ พ่อใหญ่หำเหี่ยว <laughs> สาวซุ่ม สาวตุ้ม ติดหยอกแรง บ่แม่นบ่แม่น โอ๊ย บ่ได้อ่านคอมเมนต์เพิ่นเลยเนาะ คอมเมนต์เพิ่นอยู่ข้างล่างนั่น เจ้าก็ดาย บ่แม่นเจ้า เหนื่อยกับคอมเมนต์แย่ๆนะคะ ส่งกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ ใช่ใช่ใช่ บ่แม่น <laughs> บ่แม่นเจ้า พ่อใหญ่ธนานั่นแหม ข่อยก็อ่านอยู่ เจ้าก็บ่ฟังข่อยอ่านเนาะ <laughs> เจ้านี่ก็ได้เนาะ นั่นไผ ไผ ไผเขียนหยังมามันบ่ขึ้น อย่านานแม่กาว โอ๊ยเนาะ ขอบคุณเด้อค่ะ <laughs> พี่สาวตุ้มนอนนอนนอนกอดกันนะคะว่าสั่น อากาศน่านอนกอดกันจริงๆนะถ้าหนุ่มสาว แต่แก่แล้ว จับหมองใดกันเหลวแอนแหละว่าสั่น <laughs> จับหมองใดกันเหลวแอนแหละ ก็บ่เป็นตะนอนกอดกันตัวเนาะ แม่กาวแม่กาว ย่าไม่ได้เข้าป่าย่าไม่ได้ไปทะเลเลย ขอบคุณนะคะคุณจิตชาแนล ไม่กดติดตามค่อยค่อยก็ไม่ว่าแต่อย่าว่าค่อยได้บ่ <laughs> คน <chuckles> บ่กอดซื่อๆเด้ถ้ามัน <laughs> เออบ่เอาเด้มันบ่มันบ่ขึ้นแล้วค่ะมันบ่ขึ้นแล้ว เจ้าก็ได้เนาะ เจ้าอะ <chuckles> ข้อยฟังเจ้าเว้าอะเจ้าอะเว้า เว้าดีขนาดแต่แท้ๆแล้วข้อยว่าเจ้าก็บ่บ่ บ่เอาคือกันนั่นล่ะ <laughs> เว้าเล่นเว้าหัวสนุกม่วนแต่จริงๆแล้วข้อยก็ว่าเจ้าบ่เอาคือกัน แม่นแม่นแม่นไม่มีความสามารถแล้วค่ะเบิดแล้วค่ะคุณสาวตุก ข้อยบ่มีแล้ว <laughs> <laughs> บ่เหลว พอจับไปมันเหลวแอนแหละมันก็ขึ้นยากเด้ค่ะคุณสาวตุ้ม โอ้ยเนาะเจ้าก็ได้ <laughs> <laughs> สุขสันต์วันอีสเตอร์ค่ะย่าและทุกคน ขอบคุณค่ะแม่กาวสุขสันต์วันอีสเตอร์เช่นกันนะคะทุกคน <laughs> <laughs> อันนั้น อันนั้นบ่แม่นน้ำติ น้ำสีแดงสีขาวติ ฮะ ที่ตั้ง ตั้งท่านั่น <chuckles> โอ๊ย มีแก้วใบเดียวก็ใช้ได้ตั่ว ไป ๆ ๆ ข้อยลงแล้ว <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ Thank you to everyone for watching. Thank you so much. <laughs> เดี๋ยวข้อยสิ เดี๋ยวข้อยสิไปลูบไปคลำก่อน เพื่อเพิ่นสิขึ้น เอา ๆ ไล่แล้ว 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 ไล่แล้วค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะ พี่ ๆ เพื่อน ๆ ไปไหน ย่านัน กลับบ้านค่ะแม่กาว กลับบ้าน เออ วันนี้ลูกเขา เอ่อ เมื่อวานนี้เขาโทรมาบอกว่า วันนี้เขาจัดงานวันเกิดน้องนิรินทร์ ครบ สอง ขวบ ตอนบ่ายสองเนาะ ตอนนี้ก็เที่ยง เก้า นาที ย่านันก็เลยให้พ่อใหญ่มาส่ง แล้วก็เดี๋ยวไปอาบน้ำแต่งตัว ก็จะไปงานวันเกิดหลาน เมือบ้าน เมือบ้าน ก็นั่นล่ะ ก็สิให้พ่อใหญ่ขึ้นไปนำนี่ เออ สิให้เพิ่นขึ้นไปส่งอยู่ เฮ็ดเวียกให้ผัว <laughs> พี่หมายทาง ทางนี้เรียกว่า อ่า เทศกาลกินไข่ ก็ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพี่ไม้ เทศกาลกินไข่นั่นแหละค่ะ โพส Påske Påske เนาะค่ะ ภาษา เอ่อ ภาษาแดนกับภาษาสวีเดน เอ่อ ไม่ห่างกันค่ะ Påske แต่ภาษาอังกฤษก็ เอ่อ Easter นะคะ ภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ คุณสาวตุ้ม ส่งแล้วล่ะ เมื่อยเลย <chuckles> ไป ๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณคุณสาวตุ้ม ขอบคุณแม่กาว ขอบคุณพี่ไม้ ขอบคุณคุณจิต Channel นะคะ ขอบคุณ เอ่อ เอ่อ พ่อใหญ่นั่นเด้อ พ่อใหญ่ที่มาเว้าให้ข้อยนั่น ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ แวะมาดู๋ ๆ เด้อ <chuckles> ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ <chuckles> ติค่ะ ว่าซั่น ค่ะ ค่ะ ๆ ไปแล้ว บ่เว้าแล้ว <chuckles>